ค่ะก็ติดตามตามกลุ่มศัลยกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีคนที่เคยทำแนะนำมาค่ะ รู้สึกว่าชอบทรงจมูกมากเลยค่ะ ถ่ายรูปง่ายมาก รู้สึกว่าถ่ายมุมไหนก็รู้สึกมีดั้งขึ้นมาเลยค่ะ ชอบมากค่ะ ก็อยากแนะนำนะคะ ใครที่อยากมีจมูกทรงสวยธรรมชาติแบบนี้นะคะ แนะนำ wsn clinic ค่ะ คุณหมอพิกุลมือเบามากค่ะ ช้ำน้อยบวมน้อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ